สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่นจนขนลุกไอซ์อภิษฎาเจอหมอดูทักเรื่องเนื้อคู่ลูกแบบนี้ประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรกกับสามีชาวฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับไอซ์อภิษฎาโดยเธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองโชว์ท้องนูนๆและในช่อง YouTube ApitsaDay ของไอซ์อภิษฎาเธอได้ออกมาเผยว่าหมอต๊อกแต๊ก A4 เคยทักว่าจะมีคนเข้ามานะซึ่งตัวเองก็ดีใจแต่พอว่าจะเป็นต่างชาติส่วนตัวก็บอกว่าไม่เอาไม่ชอบต่างชาติโดยที่หมอต๊อกแต๊กได้ถามไอซ์ว่าจะเลือกอะไรระหว่างอเมริกากับยุโรปซึ่งไอซ์ก็เลือกยุโรปซึ่งหมอดูต๊อกแต๊ก A4 ยังเผยอีกว่าจะเป็นคนฝรั่งเศสหลังจากนั้นแค่1สัปดาห์ก็เจอเลยแต่เป็นติดต่อเข้ามาผ่านทางเพื่อนหมอดูคนต่อมาคือหมอลักษณ์เคยทักว่าช่วงนี้จะยังไม่มีแต่ให้รอปี 2565 มีคนมาจับไอซ์และทำไอซ์ท้องและไม่ใช่คู่ที่จะต้องได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาจะต้องมีการไกลกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ